สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการเพิ่ม SLA เข้าไปในระบบ Service F1 นะครับ เมนูนี้นะฮะจะเข้าไปที่ตัว Admin Tool นะครับ ไปที่ Global Config นะครับ จะสังเกตในส่วนของที่ชื่อว่า SLA นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือเอาไว้ในการเพิ่ม SLA ของตัวระบบนะครับ อย่างเช่นตอนนี้มีการตั้ง SLA เป็น P1 P2 อะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถจะเพิ่ม SLA ได้ สมมุติผมจะเพิ่มเป็น P5 นะครับ ผมก็กดเข้าไป อันนี้เป็น name นะครับ ก็คือว่า P5 ใส่เข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บตัวเวลามันจะกลายเป็น0ก่อนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ สมมุติผมใส่เป็น 96 ชั่วโมง กด enter 1 ครั้งนะครับ ตัวระบบก็จะทำการ save P5 เข้าไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปที่ Service Catalog นะครับ แล้วจะเอา SLA นี้ใส่เข้าไปนะครับ เราสามารถจะเลือก P5 ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็น P5 ซึ่ง P5 ตรงนี้เนี่ย ถ้าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราจะไปดูว่ามันคือกี่ชั่วโมงก็มาดูที่ตัว Service Catalog ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะตั้งตรงนี้ว่า 96 ชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ กด Enter นะครับ กด Enter เสร็จก็เป็น 96 ชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเอาไปใช้ใน Service Catalog ก็จะง่ายกว่าในการดูนะครับ อันนี้แล้วแต่ที่นะครับ บางที่ก็จะใช้รหัสเป็น P1 P2 บางที่ก็จะใช้เป็นชั่วโมง หรือว่าใช้เป็น day อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละที่นะครับ สำหรับการเพิ่ม SLA ในระบบ ServicesF1 มีเพียงเท่านี้ครับ